สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา
ใช่แล้ว ทำไมตะวันเซอร์ มีมุกกันน้ำทำไมยังจมน้ำได้
รีวิวแกงส้มนะครับนี
ร่างถูกตัวซึ่งโจมตี่ ทำให้มุกกันน้ำหลุดหาย
นี่นะครับ
หลุดหายตรงไหน
นี่คือแกงส้ม
หลุดหายแถวแถว
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ มีอะไร
ปากทางออกของห้วงน้ำเทพผี
มีมะละกอนะครับ
มุกกันน้ำเป็นของที่ระลึกของย่านาย
แล้ววันนี้ผักอะไรนี่
จะให้มันหล่นหาย
อันนี้ผักอะไรครับ
น้ำห้องน้ำเทพผีไม่ได้
มารุม
อันนี้คือมะรุมนะครับ
ให้ข้าไปกับท่านเถอะ
โอ้โห อุ้ย
เหยียนซียังไม่หายดี
มะละกอนะครับ
เจ้าอยู่เฝ้าที่ค่ายเถอะ
และนี่คือ
รับทราบ
นี่คือปลา เนี่ยนะ นี่คือ
หลิงหลิง
ปลา
ขอโทษ
ปลาใส่อ้วนนะครับ ทุกคนรู้จักไหม ภาษาใต้นะครับ ภาษาใต้คือปลาใสอ้วน
เจ้าและห้าหาสามคนได้สาบานกัน
ทอด
สุดท้ายมีแต่ข้าที่รักษาสัญญาได้
รสชาติมันจะเปรี้ยวๆเหมือนปลาส้มนะครับ
พวกเจ้าบอกว่า เรื่องนี้ควบคุมไม่ได้
นี่นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ดู
ข้าก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไร
ดูอันนี้นะอันนี้มัน อันนี้มัน น่าน่ากินอยู่นะ
แต่ข้าไม่โทษพวกเจ้า
เดี๋ยวนะครับ
ในฐานะคนที่เคยผ่านมาข้าก็หวังว่าสักวัน
เดี๋ยวนะครับ
เจ้าจะเปลี่ยนร่างเพื่อใครสักคน
นี่
จะได้ไม่เปลี่ยนเกิดมา
นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นเม็ดเม็ดนะครับ
แต่ก็หวังว่าเจ้า จะมีชีวิตที่เงียบสงบเช่นนี้จนชั่วชีวิต
จะเป็นเม็ดเม็ด
พวกเรามีชีวิตเป็นพันปี
เปรี้ยวๆน่ากินอยู่นะครับ
การแยกกับคนที่เรารักนั้น ย่อมยาวนานกว่าการอยู่ด้วยกัน
และ
ความรู้สึกนั้น
จากนั้นก็จะมีไก่นะครับ
มันทรมานยิ่งนัก
มีไก่สองสามชิ้น
ข้าผิดหวังหานโจ
นี่ครับ
ชีวิตนี้
นี่คือไก่ของเรานะครับ
คงไม่อาจเปลี่ยนร่างเพื่อใครแล้ว
โอเคครับ จากนั้น ตักข้าวไว้หนึ่งจานนะครับ นี่ และนี่คือ เครื่องดื่มนะครับ อืมอืมอืมครบสูตรนะครับ จากนั้นเราก็ กินได้เลยนะครับ พร้อมกับ ดู ซีรีส์นะครับ นี่ โอเคนะครับทุกคน ขอตัวก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สามนาทีนะครับ พระเอกกำลังเดินใต้น้ำมาแล้วนะครับ นี่ครับ หายใจในน้ำได้ด้วยนะครับ เจออะไรแล้วนี่ เจอ เจอ เจออะไรอ่ะ เจอเป็ดเหรอ ใต้ทะเล ไก่มุก ไก่มุก น่าจะเป็นไข่มุกนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เจอนางเอกแล้วครับ แต่งงานครับ จบครับ
ไข่มุกกันน้ำ ก่อนเจ้าให้น้ำ
แต่งงานแล้วครับ